ก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วครับ มาถักแบบลายง่ายๆ เป็นพื้นฐานให้เพื่อนๆ นะครับ ให้เพื่อนๆ บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ถักได้ครับ นี่ถักใส่พวงกุญแจครับ กะเป็นลายพื้นฐานลายแบนธรรมดาครับ แต่ว่าก็สิมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ครับ เอาไว้ฝึกไว้ฝนครับ นี่ครับ ถักใส่พวงกุญแจ เพื่อให้เฮาบ่หลงบ่ลืมครับ ซั่นพวงกุญแจมันบ่มีอิหยังโดดเด่นมันก็สิหายได้ครับ นี่ครับ เอามาถักใส่พวงกุญแจ สิถักแบบใดเฮ็ดจั่งใด พี่น้องก็ถ้าเบิ่งครับ มาฝึกนำกัน มาฝึกฝนนำกัน เพราะว่าลายนี้สิเอาไปดัดแปลงเป็นข้อมือก็ได้ครับผม เอาไปดัดแปลงได้หลายๆ อย่างเด้อครับ มาเบิ่งนำกันครับ
You make me feel so.
นี่ครับสิ่งที่ต้องเตรียมครับ มื้อนี้ผมใช้เชือกร่มขนาด 2 มิลครับ สองเส้นครับ ผมสิเฮ็ดเป็นสองสีครับ ซั่นพี่น้องสิเฮ็ดสีเดียวกะใช้เส้นเดียวก็ได้นี่ครับ ผมสิเอามาต่อกัน โดยการจุดไฟลนไฟครับ เพราะว่าเชือกร่มสิต่อกันโดยการลนไฟครับพี่น้อง แล้วก็จี้เข้าไปให้มันแน่นนี่ ผมแต่ละเส้นก็สิความยาวประมาณนี้ครับ ประมาณ เดี๋ยวเบิ่งกันละละละ 24 นิ้วนี่ละ ประมาณนี้ละ ก็กะเอา 24 นิ้ว ก็มาจัดการลนไฟซะก่อน นั่น ถ้าเอาเส้นเดียวก็ยาวไปเลยพี่น้อง นั่น อันนี้ผมสิเฮ็ดเป็นสองนะ เป็นสองสี เลยต้องมาลนกันนะครับ นี่ครับ แน่นครับ เชือกร่มมันสิลนไฟได้ครับ ข้อดี ถ้าเชือกหนังนี่ลนไฟบ่ได้ครับพี่น้อง เอาเชือกหนังมาเฮ็ดก็ได้ แต่ว่ามันก็สิลนไฟบ่ได้แค่นั้นแหละ นี่เชือกร่มมันสิลนไฟแล้วก็อยู่แน่นอิงติ่งเลยพี่น้อง นี่เฮ็ดเป็นสองสีครับ มื้อนี้ก็สิถักลายง่ายๆ พื้นฐานละให้พี่น้องฝึกฝน อันลายนี้พี่น้องสิเอาไปเฮ็ดเป็นอันสร้อยข้อมือสร้อยคอก็ได้ครับ มันเป็นลายแบนครับ เอาไปดัดแปลงเอา อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆ ครับ คือเป็นลายนี้แล้วเฮาก็สิเฮ็ดเอาไปดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้นะแม่พี่น้อง นี่ครับ ห้อยเข้าไปครับ ก่อนสิถักเอาพวงกุญแจห้อยจั่งซี้ก่อน ตอนเฮาสิถักใส่หยังก็ห้อยใส่อันนั้นล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นข้างกระเป๋าหรือว่าพวงกุญแจก็ได้ครับ อันนี้ก็บ่จำกัด นี่ครับ หลังจากนั้น นี่เอามั่งสีพี่น้อง ตามรูปเลยครับตามแบบ นี่ ขึงขึงขึงก่อน อันได้ขนาดได้ระดับ นี่งอมั่งสิพี่น้องงอมา วงมั่งสิเด้อ หลังจากนั้นปั๊บมานี่ครับนี่ปั๊บมั่งสีนี่มันสิงอมั่งสีพาดขึ้นจังซี่ บาดนี้เส้นสีเหลืองนี่ก็ สอดใส่เลยพี่น้องนี่สอดใส่ปาบ นั่น ดึงบาดนี้ดึง ดึงให้กระชับ เอาบาดนี่ทักครับ นี่ทับขึ้นข้างบนก่อน แล้วก็เอานี่มาสอด นั่นครับแล้วก็ดึงไป หลังจากนั้นลงข้างล่างครับนี่ทับลงไปข้างล่างครับลงไปข้างล่าง นี่ นั่นครับก็ทักแป้งสิครับทับบนทับล่างทับบนทับล่าง ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้อง บาดนี้ผมก็สิเอา นี่ครับ ผมสิตัดเชือกเทียนมาสามสีครับ มาแหย่ใส่ฮูเข็มครับพี่น้อง แล้วก็สิมาห้อยใส่ให้มันมีสีสันครับ หม่องพวงๆ นั่นล่ะครับ หม่องพวงๆ ทั้งอัน หม่องทั้งก้นมันนี่แหละนี่ครับ หยิบธรรมดานี่แหละครับ หยิบห้อยใส่ธรรมดานี่แหละ นั่น นั่นครับ ไผสิใส่จักเส้นก็ใส่ให้มันเป็นพุ่มเป็นพวงให้มันสวยงามครับ เพิ่มเติมให้มันสวยครับ เพิ่มเติมสีสัน หรือไผสิออกแบบอื่นก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เฮาครับ นี่เฮ็ดให้มันมีสีสันซื่อๆ ครับ ใส่สามสี หรือผู้ใดสิใส่ห้าสี 10 สีก็แล้วแต่ครับ มันสิได้เป็นพวงใหญ่ๆ มันสิได้งามขึ้นอีก นั่น หลังจากนั้นเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ มัดไปธรรมดานี่ก็ได้ดอก เรียกว่าสิถัก บ่ถักดอก มัดธรรมดาก็ได้พี่น้อง หรือสิถักเป็นเปียก็แล้วแต่ เอาที่ถนัดครับ นั่น ปึ๊ก เรียบร้อย แค่นี้ ตกแต่งตัดให้มันสวยงามครับ นั่น เรียบร้อยแล้วบาดนี้ ไปบาดไปห้อยพวงกุญแจ เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ นี่ก็ใส่เข็มนี่ครับ เข็มก็เอาแล้วแต่เฮาสิเอาขนาดใดก็ได้ ห้อย นี่ เรียบร้อยครับ